ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมโยบบทที่12โยบตอบว่า ข้ารู้แล้วล่ะว่าท่านรอบรู้ สติปัญญาจะตายไปกับท่าน แต่ข้าก็มีความคิดจิตใจเหมือนท่าน ข้าไม่ด้อยไปกว่าท่าน ใครบ้างไม่รู้ในสิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมด ข้าได้กลายเป็นที่เย้ยหยันในหมู่เพื่อนฝูง แม้ข้าร้องทูลพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบ ข้าเป็นขี้ปากให้เขาถากถาง ทั้งที่ข้าชอบธรรมและไร้ตำหนิ คนที่อยู่สุขสบายก็ดูถูกความอับโชค ว่าเป็นชะตากรรมของคนที่กำลังล้ม โจรก็อยู่อย่างสงบสุข คนที่ยั่วยุพระเจ้าก็มั่นคงปลอดภัย คือคนที่ยึดพระของตัวไว้ในมือ แต่ถามสัตว์ทั้งหลายดูสิ มันจะสอนท่าน ถามนกในอากาศดู มันจะบอกให้ฟัง หรือพูดกับแผ่นดิน แล้วมันจะสอนท่าน หรือให้ปลาในทะเลแจ้งท่าน ที่ยกมาทั้งหมดนี้ สิ่งไหนบ้างที่ไม่รู้ว่าพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้กระทำสิ่งนี้ ทุกชีวิตอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ รวมถึงลมหายใจของมวลมนุษยชาติ หูลิ้มลองถ้อยคำ ดั่งลิ้นลิ้มรสอาหารไม่ใช่หรือ สติปัญญาพบได้ในหมู่คนอาวุโสไม่ใช่หรือ และชีวิตที่ยืนยาวนำความเข้าใจมาให้ไม่ใช่หรือ แต่สติปัญญาและอำนาจเป็นของพระเจ้า คำปรึกษาและความเข้าใจก็เป็นของพระองค์ สิ่งที่พระองค์ทรงทลายลงแล้วไม่มีใครสร้างขึ้นมาใหม่ได้อีก และมนุษย์คนใดที่ถูกพระองค์กักขังไว้ ไม่มีใครปลดปล่อยได้ ถ้าพระองค์ทรงกักน้ำก็เกิดความแห้งแล้ง หากพระองค์ทรงปล่อย มันก็ท่วมทำลายแผ่นดิน กำลังและชัยชนะเป็นของพระองค์ ทั้งคนหลอกและคนที่ถูกหลอกเป็นของพระองค์ พระองค์ทรงกระทำให้ที่ปรึกษาสิ้นท่า และทำให้ตุลาการโง่เขลาไป พระองค์ทรงแก้พันธนาการที่กษัตริย์ผูกมัดไว้ และทรงเอาผ้าผูกเอวของกษัตริย์เหล่านั้น พระองค์ทรงกระทำให้ปุโรหิตต้องสิ้นท่า และทรงโค่นล้มผู้ที่มั่นคงเป็นปึกแผ่น พระองค์ทรงสงบปากคำของที่ปรึกษาผู้ที่ใครๆเชื่อถือ และทรงริบเอาความฉลาดหลักแหลมของผู้อาวุโสไป พระองค์ทรงเทความเหยียดหยามเหนือเหล่าเจ้านาย และทำให้คนเก่งกล้าสิ้นพิษสง พระองค์ทรงเปิดเผยความลี้ลับของความมืด และนำเงามืดทึบมาสู่ความสว่าง พระองค์ทรงเชิดชูประชาชาติให้ยิ่งใหญ่ และทรงทำลายเสีย พระองค์ทรงขยายประชาชาติให้ใหญ่โต แล้วกระทำให้แตกฉานซ่านเซ็น พระองค์ทรงริบความเข้าใจของบรรดาผู้นำของโลกไป ทรงปล่อยให้เขาพเนจรอยู่ในถิ่นกันดารหมดหนทาง พวกเขาคลำสเปะสปะในความมืดอันปราศจากแสงสว่าง ทำให้เขาโซซัดโซเซเหมือนคนเมา
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมโยบบทที่ 12 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร และพระเจ้าต้องการจะพูดกับท่านอย่างไร หลังจากผมอ่านโยบบทที่ 12 แล้ว ผมได้ข้อคิดบางอย่างที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้อง พี่น้องครับชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์หรืออะไรก็ตาม ล้วนอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ รวมทั้งลมหายใจของมนุษย์ทั้งปวง ไม่ว่าเราจะอยู่บนโลกนี้นานเท่าไหร่ และเกิดมาโลกนี้เมื่อไหร่ แล้วจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ ทุกอย่างอยู่ใน กำมือของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้แล้ว พระคัมภีร์บอกว่าวันทั้งทุกวันที่ ยังไม่ได้เกิดขึ้นกับมนุษย์ก็ถูกกำหนดไว้แล้วโดยพระเจ้า ดังนั้นชีวิตของมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนอยู่ใน พระหัตถ์ของพระเจ้า ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย หรือสถานที่ที่อันตราย เราทุกคนก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ในความคิดของมนุษย์นั้นสถานที่หนึ่งอาจจะมีอันตรายและมีความเสี่ยงมากกว่าสถานที่หนึ่ง เช่นอยู่ในกรุงเทพก็อาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าที่ไปอยู่ในจังหวัดที่มี การโจมตีนะครับหรือมีปัญหาเรื่องความมั่นคงนะครับทางชายแดน มนุษย์ก็คิดอย่างนั้นนะครับว่าในที่ที่หนึ่งก็จะมีความเสี่ยงหรือมีอันตรายมากกว่าหรือน้อยกว่าในที่ที่หนึ่ง นั่นคือความคิดของคน ทั่วๆไป แต่สำหรับคริสเตียนแล้ว สถานที่ทุกที่ในโลกนี้และในประเทศไทยนี้จะปลอดภัยหมด ถ้าคริสเตียนคนนั้นดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้า เพราะว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดของคริสเตียนก็คือ ที่ ใจกลางน้ำพระทัยพระเจ้าศูนย์กลางน้ำพระทัยพระเจ้าเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในศูนย์กลางน้ำพระทัยพระเจ้าเมื่อเราให้พระเยซูเป็นจุดศูนย์กลางในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็จะปลอดภัยพี่น้องครับเราจะปลอดภัย อยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญมากกว่าอยู่กับใครเหมือนที่ผมเคยพูดไปแล้วอยู่ที่ไหน ไม่สำคัญมากกว่าอยู่กับใคร หมายความว่าถ้าเราอยู่กับพระเจ้า ถ้าเราอยู่ในใจกลางน้ำพระทัยพระเจ้าไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนในประเทศนี้หรือบนโลกนี้เราก็จะปลอดภัยเสมอ แต่ถ้าเราไม่อยู่ในศูนย์กลางน้ำพระทัยพระเจ้า อยู่ที่ไหนก็จะไม่ปลอดภัยแม้เราคิดว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุดเป็นคอมฟอร์ตโซนของเราแต่เราก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ดี พี่น้องครับในประเทศบางประเทศเช่นที่สหรัฐอเมริกานั้นจะมีพายุหมุนลูกใหญ่มากที่เราเรียกว่าพายุทอร์นาโดเกิดขึ้น จะทำความเสียหายให้กับบ้านเรือนมากมายที่อยู่ รอบๆพายุนั้นความเสียหายจะเกิดขึ้นบริเวณ ขอบของพายุ รอบๆจุดศูนย์กลางของพายุด้านนอกสุดก็จะเสียหายนะครับมากที่สุดแต่บริเวณที่เป็นจุดศูนย์กลางของพายุ ทอร์นาโด กลับเป็นบริเวณที่มีลมสงบที่สุด ถ้าเราจะ สามารถไปอยู่ตรงศูนย์กลางของพายุ ทอร์นาโดได้เราจะเห็นว่าที่นั่นเป็นที่ที่สงบที่สุดแต่การที่จะเข้าไปนั้นไม่ใช่ง่ายเพราะว่าจะต้อง ผ่านนะครับบริเวณรอบนอกซึ่งกินพื้นที่หลายสิบกิโลคนก็คงจะเข้าไปไม่ถึงในจุดศูนย์กลางแต่ที่ใดก็ตามที่เป็นบริเวณจุดศูนย์กลางของพายุก็จะปลอดภัยแต่ที่อยู่รอบนอกก็จะเจอกับอันตรายอย่างมากเช่นเดียวกันครับ ในเรื่องของฝ่ายวิญญาณถ้าคริสเตียนคนใดดำเนินชีวิตอยู่ห่างไกลจากจุดศูนย์กลางหรือห่างไกลจากน้ำพระทัยของพระเจ้าเราก็จะมีอันตรายเราก็จะมีความทุกข์เราก็จะมีความเสียหายฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้น แต่ถ้าเราอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ของพระเจ้า น้ำพระทัยพระเจ้าเหมือนกับที่อยู่ที่จุดศูนย์กลางของพายุ ทอร์นาโดเราก็จะปลอดภัย แม้ว่ารอบข้างจะมีพายุหมุน รอบข้างจะมีมรสุมและมีอันตรายต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายแต่เราที่อยู่ในจุดศูนย์กลางของทอร์นาโดเราจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราเลยเพราะจะเป็นอาณาเขตบริเวณที่ลมสงบราบเรียบเช่นเดียวกันครับเมื่อเราอยู่ในศูนย์กลางของน้ำพระทัยพระเจ้า ชีวิตของเราจะปลอดภัยแม้ว่ารอบๆชีวิตของเรา จะเห็นอันตรายจะเห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับคนอื่นๆอย่างมากมายก็ตามอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกว่าเมื่อเราอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าเราไม่ต้องกลัวเราจะปลอดภัยเสมอ เมื่อเราคิดได้อย่างนี้ว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญ เท่ากับอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าอยู่ในศูนย์กลางน้ำพระทัยพระเจ้า ปลอดภัยที่สุด เราก็จะรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยและไม่กลัวอันตรายและไม่กลัวความตาย วันเวลาของเรา วันสุดท้ายบนโลกนี้ของเราแต่ละคนได้ถูกกำหนดไว้แล้วโดยพระเจ้า เราจะไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับเราก่อนวันที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาต ยิ่งเมื่อเราเดินอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงโปรดดูแลและให้พระประสงค์ของพระองค์ ที่กำหนดไว้สำหรับเราเสร็จสิ้นก่อนที่พระองค์จะทรงรับเรา กลับไปยังบ้านของเราที่อยู่บนสวรรค์กับพระองค์ ดังนั้นขอให้เรามีสันติสุขในการดำเนินชีวิต ที่มีน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง เมื่อมี เหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง รัฐบาลก็จะประกาศว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่สีแดง คือเป็นพื้นที่ที่มีอันตรายไม่ควรที่จะเข้าไปใกล้ หรือในที่ภูเก็ตที่ผมอยู่นี้ เมื่อเวลาที่คลื่นลมแรง รัฐบาลท้องถิ่นก็จะเอาธงสีแดงไปปักเพื่อไม่ให้ใครไปอยู่ใกล้บริเวณนั้นนี่คือความจริงทางฝ่ายกายภาพว่ามีพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่อันตราย แต่สำหรับคริสเตียนที่อยู่ ในศูนย์กลางน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่มีพื้นที่สีแดง ไม่มีพื้นที่อันตรายเพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าไม่มีศาสตราวุธใดที่สร้างขึ้นมาจะสามารถทำอันตรายเราได้ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตหรือถ้ายังไม่ถึงเวลาของเราอาเมนไหมครับความคิดและความเชื่อเช่นนี้จะทำให้เราดำเนินชีวิตคริสเตียนในโลกที่ผกผันในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายในโลกที่เต็มไปด้วยมรสุมต่างๆที่จู่โจมเข้ามาในชีวิตของเรา ด้วยความสงบ ไว้วางใจและมีสันติสุขไม่แพนิคไม่กระวนกระวายไม่ตื่นเต้นเพราะรู้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดในโลกนี้ก็ตาม เรา จะอยู่ ใน ใจกลางน้ำพระทัยพระเจ้าเราอยู่ศูนย์กลางน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะรับการปกป้องจากพระองค์เสมออาเมนไหมครับไม่ว่าท่านกำลังเจอสถานการณ์สิ่งใดอยู่อย่าลืมนะครับ ขอให้ท่านอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าเดินตามพระประสงค์ของพระองค์สำหรับท่าน และท่านจะปลอดภัยพระองค์จะทำให้วัตถุประสงค์ของพระองค์สำเร็จในชีวิตของท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เรารู้ว่าชีวิตของเราทุกคนที่เป็นลูกของพระองค์นั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นในโลกนี้สถานการณ์ทางด้านการเมืองสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจสถานการณ์ทางด้านโรคภัยไข้เจ็บเราจะปลอดภัยไม่ใช่ว่าเราอยู่ที่ไหนแต่เราอยู่กับใคร และเราอยู่กับพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเราจึงจะปลอดภัยเสมอในพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้คนที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ตอนนี้มั่นใจว่าถ้าเขาเดินอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องและพระเจ้าจะดูแลเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ ทุกประการ พี่น้องครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือเรื่องใดเมื่อเราออกคำสั่งเรื่องนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับดังนั้นถ้าพี่น้องไม่สบายเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วยหรือถ้าพี่น้องสบายดีแต่รู้ว่ามีบางคนไม่สบายเราจะนึกถึงเขาและจะสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บดังกล่าวนี้ออกไปจากร่างกายของพวกเขาไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดในประเทศไทยอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานสั่งด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจ เหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้น ในพระนามพระเยซูเราขอสั่งให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ออกไปจากร่างกายของทุกคนที่เป็นอยู่ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดในโลกนี้ก็ตามโรคโควิดโรคเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำ คอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหารูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตการเป็นโรคกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ กรดไหลย้อนร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาในนามพระเยซูเราขอสั่งให้โรคดังกล่าวออกไปจากร่างกายของทุกคนที่ฟังมานาจานใหญ่อยู่ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ อาเมน พี่น้องลองขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนสิครับเมื่อท่านมีความเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี QR code เมื่อท่านถ่ายรูปหรือเมื่อท่านสแกนเข้าไปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ในฝ่ายวิญญาณของท่านไม่ว่าจะเป็นเมนูมานาจานใหญ่เมนูคำเทศนาของผมเมนูบทเรียน18บทเมนูประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้ามีจริงไหมเมนูคำพยานชีวิตหลายร้อยคำพยานชีวิตของคนในโบสถ์ของเราเมนูตอบคำถามต่างๆที่คริสเตียนมักจะถาม ท่านสามารถจะเข้าไปได้รับประโยชน์จากฝ่ายวิญญาณในเมนูต่างๆได้อย่าลืมส่งมานาจารย์ใหญ่ส่งลิงก์นะครับไปให้กับเพื่อนของท่านคนที่ท่านคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อเขาเขาอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีคริสตจักรอยู่เลยหรือเขาอาจจะอยู่ในที่ที่มีคริสตจักรอยู่แต่ว่าไม่สามารถจะไปนมัสการคริสตจักรได้ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดๆก็ตามส่งมานาจารย์ใหญ่ให้เขากดติดตามเพื่อทุกๆเช้า เวลาประมาณ 9 โมงเช้าเขาจะได้ฟังข้อคิดที่เป็นประโยชน์จากพระคำของพระเจ้าด้วยกันก็จะทำให้เขามีกำลังใจในการดำเนินชีวิตคริสเตียนได้รับข้อคิดใหม่ๆทุกเช้า ไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดก็ตามอย่าลืมนะครับส่งมานาจานใหญ่ออกไปให้กับคนที่ท่านเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเขา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโต เพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์